สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาดูแลพริกนะคะ ใครปลูกพริกแล้วก็เป็นกุ้งแห้ง การดูแลเขาดูแลยังไงไม่ให้เขาเป็นกุ้งแห้ง ทีแรกนะคะป้ากิ๊กปลูกพริกเนี่ยเข็ดเลย ไม่อยากจะปลูกค่ะ ปลูกแล้วไม่ได้กินเป็นเม็ดแห้งๆเขาเรียกว่าเป็นโรคกุ้งแห้งเนาะ แล้วก็เด็ดทิ้งบางทีก็ปล่อยไว้ให้แห้ง คาต้น แล้วที่บ้านก็ไม่ชอบกินเผ็ดค่ะ ก็เลยไม่ปลูกพริก แต่ว่ามี FC ถามเรื่องพริกนี่มากมายเหลือเกิน คุณลุงบอกว่าเธอจะต้องปลูกพริกให้ได้ จะต้องเข้าใจมันให้ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ป้ากิ๊กก็เลยไปเอาพริกต้นนี้มาจากโคกหนองนานะคะ ที่เขาปลูกไว้ แล้วป้ากิ๊กก็ไปเห็นเป็นกุ้งแห้ง เริ่มเป็นหลายต้นค่ะ ก็เลยเอามาต้นหนึ่ง เอาต้นสาวๆ เพิ่งจะออกดอกนิดๆนะคะ เอามาเลี้ยง จะดูแลเขาช่วงที่เขาออกเป็นเมล็ดเป็นเม็ดพริก นะคะ ติดแล้วนะคะ เริ่มจะติดเล็กๆอย่างเงี้ย เราจะมาดูซิว่าเราจะรักษาตามที่เราได้ศึกษามาเนี่ย ตามที่ได้ดูคนอื่นเขาทำดูคลิปอื่นมั่งว่ามันจะจริงไหม รักษายังไงไม่ให้เป็นกุ้งแห้ง แล้วก็รู้สึกว่าจะโอเคนะคะ เพราะว่าเขาสุกแล้วแดงแล้วเขาไม่เป็นกุ้งแห้งค่ะป้ากิ๊กก็กะว่าจะเก็บวันนี้แหละ ก็เลยจะพา FC มาดูว่าเขาเป็นกุ้งแห้งไหมหรือว่าไม่เป็นป้ากิ๊กทำยังไงเอามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ป้ากิ๊กทดลองใช้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ปกติก็ใช้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเคยทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำเอาพ่นนะคะ ทำให้ติดดอกแล้วก็เมล็ดเนี่ยไม่เป็นกุ้งแห้ง แต่ สูตรนี้เขาก็ใช้กัน น้ำขี้เถ้าป้ากิ๊กก็ทำไว้ พอดีวันนั้นต้องการใช้ขวดก็เลยเอาไปเททิ้งหมดเลย แล้วมาแช่ใหม่นะคะ มาแช่ใหม่ เดี๋ยวจะพาแช่ใหม่ป้ากิ๊กแช่อันนี้ ยังไม่ถึงครึ่งวัน คือยังไม่ใสนะคะ แต่ก็เทมาใช้ได้แล้วล่ะ สาเหตุที่รอให้ใสก็คือเขากลัวจะไปอุดตันรูกระบอก เนี่ยเวลาจะเอามาพ่นนะคะ ก็เลยให้ใส การทำน้ำขี้เถ้าก็ไม่ได้ยุ่งยากกะกะเอานะคะ เนี่ยป้ากิ๊กก็ใช้ถังเล็กๆอย่างเงี้ยใส่น้ำแล้วก็ตักขี้เถ้ามา เนี่ย1ชาม อันนี้เป็นชาม แต่ไม่ได้เป็นชามนะคะ เป็นกระบอกพลาสติก ก็ใส่ลงไปเลย กะกะเอาค่ะ ไม่อันตราย ขี้เถ้าเขาบอกมีสารซิลิก้า แล้วก็มีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ ที่จริงฤทธิ์เป็นด่างนี่ก็เบกกิ้งโซดาก็มีฤทธิ์เป็นด่าง ต่างประเทศฝรั่งเขาก็ใช้นะคะ เบกกิ้งโซดาผสมน้ำ ก็ใช้แทนน้ำขี้เถ้าอย่างนี้แหละ ถ้าใครอยู่ต่างประเทศไม่มีขี้เถ้านะคะ ก็เอาเบกกิ้งโซดา 1ช้อนชาต่อน้ำ1ลิตร อันนั้นก็แทนน้ำขี้เถ้าได้ค่ะ แต่เมืองไทยเราขี้เถ้าเยอะบ้านป้ากิ๊กเนี่ยเยอะ เยอะเพราะอะไรป้ากิ๊กชอบ ก่อไฟถ่าน ตุ๋นค่ะ เพราะว่าป้ากิ๊กทำงานเยอะทุกวันเนี้ยก็ไม่มีเวลาที่จะไปเฝ้าเตาแก๊ส เวลาทำอะไรนะคะ ถ้าไปตุ๋นนานๆ ลืม หม้อไหม้ค่ะ <laughs> คุณลุงบอกว่าป้ากิ๊กจะเผาบ้านหลายรอบแล้ว ก็เลยซื้อถ่านมาไว้ เวลาจะตุ๋นอะไรก็ตุ๋นหม้อใหญ่ๆ ใส่ถ่านเต็มเตาอังโลเลยค่ะ ตั้งทิ้งไว้เลย กะแห้งพอดีก็โอเคเลย เพราะฉะนั้นขี้เถ้าก็เลยเยอะ ทำจับฉ่าย ทำพะโล้ ตุ๋นซี่โครงหมูอย่างเงี้ย สบายๆ ขี้เถ้าเยอะมากๆเลย อันนี้ก็ปล่อยเขาไว้ไม่ต้องไปตักอะไรออกเราเวลาเขาตกตะกอนนะคะ จะเหลือน้ำใสๆ เราก็เอาไปริน เอาไปเทใส่ เนี่ย เอากระชอนอย่างเงี้ยกรองนะคะ ลงในหม้อในถังอีกใบหนึ่ง พอได้น้ำใสๆก็กรอกใส่ขวดไว้ เอาไว้ใช้ค่ะ ไว้ใช้ประจำเนี่ย อันนี้ป้ากิ๊กก็จะปล่อยให้ตกตะกอนทำให้ดูนะคะ เนี่ยเริ่มตกตะกอนแล้ว ถ้าจะให้ใสจริงๆก็ ถ้าทำเช้าก็รินเย็น ถ้าทำเย็นก็รินเช้า ทิ้งไว้นะคะ ทีนี้วิธีใช้ กระบอกของป้ากิ๊กนี่ก็2 ลิตร ก็จะใส่ไปประมาณ1ขวดนี่แหละค่ะ ประมาณเนี้ย ก็คล้ายๆกับ1แก้ว แก้วไม่ใหญ่นะคะ 1แก้วต่อน้ำ1ลิตร ก็น่าจะโอเคนะ ก็เติมไปค่ะ ล้น ใส่น้ำมาเยอะเกิน เหลือนิดเดียว ก็ประมาณ1แก้วค่ะ อันนี้มันก็มากกว่าแก้วไปหน่อยนึง ป้ากิ๊กจะใช้สลับกันกับตัวนี้นะคะ สมมุติว่า2วัน วันที่3 มาพ่นตัวนี้ ผ่านไปอีก2วัน วันที่3 ก็ไป เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องโฆษณาให้เขา <laughs> ก็พูดไปอย่างนั้นละยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็พ่น ทีนี้ก็มาพ่นกันเลยนะคะ พ่นให้ทั่วเลย ช่วงที่ติดดอกแล้วก็ เริ่มจะมีเป็นเมล็ดพริกเล็กๆ เริ่มพ่นเลยค่ะ กันไว้เลย เพราะว่าเกิดจากพวกแมลงหวี่ขาวหรือไม่ก็พวกเพลี้ยต่างๆค่ะ เขาจะนำเชื้อรามา เวลามาเนี่ย มาเจาะที่เมล็ดพริกของเรานะคะ ก็จะเป็นหนอนบางทีก็แห้งจากตรงปลายมาเลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าโรคกุ้งแห้ง ถ้าระบาดแล้วก็ไปทั้งต้นเลย แล้วก็ขี้เถ้านะคะ ที่ป้ากิ๊กเอามาโรยตรงเนี้ย เขากันตัวเพลี้ย กันได้ค่ะ พวกเพลี้ย พวกแมลงต่างๆ ที่จะไต่ขึ้นไปตามเนี้ย จากสารซิลิก้าหรือว่า มีฤทธิ์เป็นด่างนั่นแหละค่ะ ไปเกาะตัวเพลี้ยตัวแมลงต่างๆเขาไม่ชอบเขาก็จะหนีไป แล้วก็ ขี้เถ้านี่นะคะ มีโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสแต่ว่ามีไม่เยอะนะมีเล็กน้อยก็ช่วยให้พืชเนี่ย ติดดอกติดผลได้ดี ก็หมั่นใส่ค่ะหมั่นใส่ใส่ทีละน้อยเขาก็ไม่ได้มีมากมายแต่ว่าก็มีประโยชน์นะคะใส่แล้วก็รดน้ำให้เขานอกจากกันแมลงแล้วก็ได้ผลประโยชน์ก็คือบำรุงต้นให้แข็งแรงให้ติดดอกติดผลดีอันนี้คือข้อดีของขี้เถ้า พอรดไปนะคะ เว้นสัก2 วันก็เอาตัวนี้1 ฝาต่อ1 ลิตรเหมือนกันค่ะ ขวดของป้ากิ๊กเนี่ย2 ลิตรก็ใส่2 ฝาพ่นไม่หมดป้ากิ๊กก็เอาไปพ่นตัวอื่นเขา ต้นมะเขือนะคะ ก็ไปบำรุงไปป้องกันแมลงได้ทีนี้ก็จะตัดพริกให้ดูว่า พริกเนี่ย มีไหม โรคกุ้งแห้ง ก็ดีขึ้นเยอะนะคะ ถ้า ปลูกตามมีตามเกิดก็อย่างนั้นแหละ เป็นทุกรอบทำให้ไม่อยากปลูกเพราะว่าปลูกแล้วก็ ไม่ได้กินเหนื่อย เราก็จะมาตัดเดี๋ยวจะให้ดูนะเมล็ดพริกเนี่ยเยอะไหม เอาสีแดงๆนี่ออกก่อนเนาะเนี่ยสุกมากแล้วค่ะงอมละ สุก3 วัน 4 วันแล้วไม่ได้เด็ดออก การตัดพริกบ่อยๆช่วงแดงๆหรือว่าเขียวๆออกเยอะๆหน่อยก็ดีนะคะเวลาปลูกเนี่ยเพราะว่า สารอาหารจะได้ไปบำรุงต้นเขาแล้วก็ เม็ดเล็กๆที่หลงเหลืออยู่เงี้ยเนาะเขาจะได้โต ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้คาต้น ต้นก็จะโทรม เวลาเอาไปกินก็เอาแดงมั่งเอาเขียวมั่งเขียวเยอะก็เอาออกไปมั่ง เนี่ยค่ะเขียวๆนั่นก็เราก็ตัดมั่งนะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าเขียวๆนี่เยอะไหม ถ้ามองอย่างนี้อาจจะไม่เห็นค่ะ เนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวป้ากิ๊กจะแหวกให้ดูนะคะ แหวกให้ดู นี่ค่ะ อันนี้เขียวๆดูเม็ดเล็กๆเขานะเล็กๆอย่างเงี้ยเยอะนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเห็นไหมคะเนี่ยมองอย่างนี้มันปนกันไปหมดเลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็นใบเป็นเม็ดพริกเล็กๆติดหมดค่ะ เยอะมากค่ะช่วงที่เป็นดอกขาวโพลนเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะเห็นไหมอันนี้ พริกเล็กๆทั้งนั้นนะคะทั้งช่อเลยค่ะ แต่จะมองยาก ก็ ลองดูนะคะใครชอบปลูกพริกก่อนนี้ป้ากิ๊กก็ไม่ค่อยอยากคุยเรื่องพริก ทีนี้ก็ลองสู้ดูมั่งเนาะ ก็โอเคนะคะ เนี่ย ติดดอกติดเมล็ดแล้วก็ไม่เป็นกุ้งแห้งลองทำสูตรนี้ดูแล้วไม่ใช่ว่าไม่ให้ปุ๋ยอย่างอื่นนะคะป้ากิ๊กก็จะใส่ปุ๋ย ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่คือทำไว้ที่บ้านนี่จะทำไม่ได้หยุดเลยค่ะเดี๋ยวจะหยิบให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหมอันนี้ฮอร์โมนนมสด ตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนไข่ โอ้เป็นแก๊สแล้วเนี่ย เห็นไหมคะปล่อยแก๊สออกแล้ว ทำไว้ตลอดค่ะพอใกล้จะหมด ป้ากิ๊กก็ไม่ได้ทำเยอะค่ะทำไข่ทีละ5 ฟองนมก็ทีละ1 กล่อง แต่ส่วนผสมตัวอื่นก็เท่าๆกันแล้วก็ลองไปเปิดย้อนดูนะคะดูคลิปของใครก็ได้นะคะ ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ทำแล้วก็ทำไว้ใช้ปลูกผักอินทรีย์ให้มีครบทุกอย่าง ลองไปปลูกลองไปทำดูค่ะน้ำขี้เถ้า แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ทำให้พริกของเราไม่เป็นโรคกุ้งแห้ง ติดดอกติดผลดีเนี่ยเอาออกยังไม่หมดเดี๋ยวจะใช้เวลานั่งตัดได้เยอะค่ะตัดออกมาแค่นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะตัดอีกเยอะเลยเม็ดเขียวๆนี่อีกเยอะป้ากิ๊กก็จะเอาออกหมดแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่า ต้นพริกเขาจะได้ไม่โทรมเอาไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้ซะ เม็ดเล็กๆเขามีเยอะปล่อยให้เขาโตมั่งเนาะ ไม่งั้นแล้วก็จะแย่งอาหารกัน โอเคนะคะพอหมดรุ่นนี้ต่อไปก็จะปลูกอันนี้เพาะไว้เยอะเลยค่ะพริกกะเหรี่ยงค่ะซื้อมาเป็นซองดกมากเลยป้ากิ๊กจะลองเลี้ยงดูนี่ก็อีกหน่อยก็จะเด็ดยอดได้แล้วนะคะพอเด็ดยอดเขาก็จะมีแขนงขึ้นมาเยอะแยะอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราไม่เด็ดยอดจะไม่ได้แขนงนะคะรอให้โตอีกหน่อยนึงจะได้มีแขนงออกตามซอกใบอย่างนี้ลองไปปลูกดูนะคะ เริ่มต้นจากเพาะเมล็ดเลยค่ะ หรือว่าใครไม่ถนัดก็ไปซื้อต้นเล็กๆอย่างนี้มาก็ได้สักต้นนะคะ ที่ร้านต้นไม้ซื้อ2 ต้น 3 ต้นก็ได้ต้นเดียวเลี้ยงมันไม่เพลินเนาะน้อยเกินไปเผื่อมันตายด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ